เพื่อนๆครับ เรื่องนี้เกิดขึ้นที่ร้านอาหารแห่งหนึ่ง แถบชานเมืองกรุงเทพ คุณสมปองเล่าให้เราฟังว่า เรื่องนี้ผ่านมา10 กว่าปีแล้ว วันนั้น หลังจากที่เขาเลิกงานตอนเย็น เขาเดินกลับหอพักกับเพื่อน เขารู้สึกเหนื่อยล้าจากการทำงาน อยากหาที่ผ่อนคลายสักหน่อย ขณะนั้นก็เริ่มจะมืดแล้ว ระหว่างทางที่เขาเดินมากับเพื่อน เพื่อที่จะไปหอพัก เขาเดินผ่านร้านอาหารร้านหนึ่ง ดูภายนอกเหมือนร้านอาหารธรรมดาทั่วๆไป แต่บรรยากาศดูภายในสลัวๆ มีไฟ แสงสีชวนให้อยากเข้าไปนั่ง คุณสมปองจึงถามเพื่อนว่า แวะไปดื่มกันหน่อยไหม ดูร้านนี้น่านั่งดีนะ เพื่อนลังเลนิดหน่อย เพราะว่าเขาอยากจะกลับหอมากกว่า แต่ด้วยความเหนื่อยล้าทั้งคู่ และบรรยากาศของร้านก็ดูที่จะน่าเข้าไปนั่งทำให้เพื่อนใจอ่อน และบอกกับคุณสมปองว่าก็ดีเหมือนกัน ดื่มเบียร์สักแก้วสองแก้วคงไม่เป็นไร หลังจากนั้นทั้งสองจึงเดินเข้าไปในร้าน ภายในร้านตกแต่งแบบเรียบง่าย สบายๆ มีโต๊ะเก้าอี้ไม้ ไฟสลัวๆ และเสียงเพลงคอเบาๆ ตอนนั้นที่คุณสมปองกับเพื่อนเข้าไปในร้านยังไม่มีลูกค้า เขากับเพื่อนจึงเลือกที่นั่งได้ตามสบาย เขาจึงเลือกนั่งริมหน้าต่างสักพักพนักงานเดินมารับออเดอร์ พนักงานถามว่ารับอะไรดีครับ เพื่อนคุณสมปองบอกกับพนักงานว่าเอาเบียร์2 ขวดครับ ส่วนคุณสมปองนั้นดูเมนูแล้ว จึงสั่งเอ็นไก่ทอดมากิน ระหว่างที่รอเครื่องดื่ม คุณสมปองกับเพื่อน นั่งฟังเพลงกันเพลินๆ พนักงานได้เอาเบียร์และเอ็นไก่มาเสิร์ฟ คุณสมปองกับเพื่อนๆ จึงยกเบียร์เย็นๆขึ้นดื่มทำให้ทั้งสองรู้สึกผ่อนคลายขึ้น เพื่อนได้เอ่ยปากถามคุณสมปองว่าเป็นไงบ้างร้านนี้ใช้ได้ไหม คุณสมปองได้บอกว่าก็ดีนะ บรรยากาศโอเคเลยแหละ เดี๋ยววันหน้าเราชวนไก่กับนนท์มาด้วยจะสนุกกว่านี้ ทั้งคู่คุยกันเรื่องงาน เรื่องเพื่อนฝูง และเรื่องสัพเพเหระทั่วไป ปนไปด้วยเสียงเพลงเสียงพูดคุยและเสียงหัวเราะทำให้คุณสมปองยังไม่อยากที่จะกลับบ้านตอนนั้น เขาจึงสั่งเบียร์มาเพิ่มอีก2 ขวด ขณะที่เขากับเพื่อนนั่งคุยกันอยู่เพลินๆนั้น เขาเห็นพนักงานคนหนึ่ง ยืนอยู่ตรงประตูทางเข้าร้าน ดูยิ้มแย้มแจ่มใส ที่แปลกใจก็คือ เขาพูดต้อนรับลูกค้าด้วยน้ำเสียงสดใส พร้อมผายมือไปยังโต๊ะที่ว่าง ได้ยินคำว่าเชิญด้านในเลยครับ คุณสมปองมองตามมือพนักงาน ปรากฏว่าไม่เห็นใครเดินเข้ามาในร้านสักคน เขาจึงรู้สึกขนลุกซู่ขึ้นมาทันทีครับ เขาหันไปมองรอบๆร้านอีกครั้ง แต่ก็ยังคงว่างเปล่า มีเพียงโต๊ะ เก้าอี้ และพนักงานที่ยืนยิ้มอยู่ แต่ที่สังเกตได้ คุณสมปองรู้สึกว่าภายในห้องกลิ่นอับมาก เหมือนเข้าไปในห้องที่ทิ้งไว้นานๆ คุณสมปองยังได้ยินพนักงานยืนพูดคนเดียว อยู่ที่หน้าโต๊ะ เขาได้ยินพนักงานพูดว่าจะรับอะไรดีครับ สักพัก เห็นพนักงานเขียนปากกาลงในกระดาษ คุณสมปองรู้สึกแปลกๆ แต่เขาก็พยายามไม่คิดอะไร และยังได้ยินพนักงานพูดอีกว่า เบียร์2 ขวดครับ ซึ่งน่าจะเป็นการทวนคำถามของลูกค้าที่สั่ง คุณสมปองพยายามหันไปมอง ก็เห็นมีแต่พนักงานยืนอยู่คนเดียวที่โต๊ะนั้น แต่แล้วขณะที่คุณสมปองกำลังยกแก้วเบียร์ขึ้นดื่ม ปรากฏว่าไม่รู้คนมาจากไหน เป็นสิบสิบคนเดินเข้ามาในร้าน พูดจาเอะอะโวยวาย เสียงดังมาก และมีชายหนุ่มร่างใหญ่ เดินเข้ามาที่โต๊ะคุณสมปอง แล้วชี้หน้าให้คุณสมปองกับเพื่อนออกจากร้านเดี๋ยวนี้ ไม่งั้นจะไม่รับรองความปลอดภัย คุณสมปองกับเพื่อนตกใจมาก เขาจึงรีบลุกจากโต๊ะและเดินออกจากร้านอย่างเร็ว คุณสมปองกับเพื่อนรีบเดินกลับหอด้วยความรู้สึกแปลกๆว่าร้านนี้เกิดอะไรขึ้น หรือคงจะมีเรื่องทะเลาะวิวาทกันแน่ และไล่คนที่ไม่เกี่ยวข้องออกจากร้าน เขาสงสัยกับเพื่อนทั้งคืน แต่ก็หาคำตอบไม่ได้ เช้าวันรุ่งขึ้น ขณะที่คุณสมปองกับเพื่อนกำลังเดินที่จะไปทำงาน ลุงในซอยนั้นได้ถามคุณสมปองว่า เมื่อคืนไปทำอะไรแถวร้านอาหารร้างนั้นล่ะ สมปองชะงัก และถามลุงว่าร้านร้างอะไรหรือครับลุง ก็ร้านอาหารร้าง ทางโค้งนั่นไง ลุงชัยได้ชี้นิ้วไปทางร้านที่คุณสมปองไปเมื่อคืนนี้ ลุงชัยเห็นว่า คุณสมปองเดินเข้าไปกับเพื่อนสองคน ลุงยังนึกว่าร้านนั้นเปิดใหม่เสียอีก คุณสมปองฟังเสร็จหน้าซีด และถามย้ำลุงชัยว่า ร้านนั้นมันร้างเหรอครับ ลุงชัยบอกว่าร้างมาเป็นปีแล้วล่ะ เพราะว่าตั้งแต่เจ้าของเก่าตายไป ก็ไม่มีใครกล้าไปเช่าต่ออีก และยังบอกอีกว่ามีคนเห็นผีเจ้าของร้านบ่อยๆนะ คุณสมปองกับเพื่อนฟังแล้วขนลุกซู่ทำให้เขานึกถึงพนักงานต้อนรับที่พูดอยู่คนเดียว นึกถึงโต๊ะว่างๆ และบรรยากาศวังเวง เหม็นอับๆ และสุดท้ายยังถูกไล่ออกมาจากร้านอีก มันเป็นไปได้ยังไง คุณสมปองพึมพำกับตัวเอง ทำให้คุณสมปองกับเพื่อนๆรู้สึกหวาดผวา ภาพเหตุการณ์เมื่อคืน ผุดขึ้นมาในหัวเป็นระยะ ว่าทั้งหมดนั้นมันเป็นความจริงหรือเปล่า หรือว่าเขาได้ก้าวเข้าไปในโลกอีกมิติหนึ่ง คำถามมากมายวนอยู่ในหัวของคุณสมปอง เขาจึงตัดสินใจไปที่ร้านนั้นกับเพื่อนอีกครั้ง เขาต้องตะลึง เพราะว่าภาพที่เห็นเหมือนลุงชัยบอกว่าตึกนั้นเป็นตึกเก่าที่ร้างอยู่ ไม่ได้ใช้ทำอะไรเลย มองเข้าไปข้างในร้าน เห็นมีแต่โต๊ะเก้าอี้อยู่เกะกะ สภาพเหมือนร้านอาหารที่เลิกกิจการไปนานแล้ว คุณสมปองกับเพื่อนจึงรู้ว่า เขาถูกผีเล่นงานเข้าแล้วทำให้เขากับเพื่อนต้องทำการไปรดน้ำมนต์ไปทำบุญใส่บาตรถวายสังฆทานให้สิ่งต่างๆเหล่านั้น เพื่อให้สภาพจิตใจดีขึ้น เพื่อนๆครับ เรื่องต่อไปนี้เป็นเรื่องเล่าที่เล่าต่อๆกันมายาวนานแล้ว เรื่องนี้เกิดในหมู่บ้านเล็กๆ แถบจังหวัดภาคอีสาน เป็นหมู่บ้านที่ทุรกันดารมาก ตอนนั้นยังไม่มีไฟฟ้าใช้ ถนนยังเป็นถนนดิน บางสายก็เป็นถนนดินลูกรัง อยู่แถบจังหวัดภาคอีสานครับ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อ 30 กว่าปีมาแล้ว เป็นเรื่องที่เกี่ยวกับผีแม่ม่าย สาเหตุที่เขาเรียกผีแม่ม่ายก็เพราะว่ามีหญิงสาวที่ถูกสามีทิ้ง และไปแต่งงานใหม่ครับ เธอจึงเสียใจอย่างหนัก จนกระทั่งตรอมใจตาย วิญญาณของเธอ จึงวนเวียนอยู่ในหมู่บ้านนั้น ไม่ไปไหนไม่ไปผุดไม่ไปเกิด และยังออกมาให้คนได้เห็น ใครที่ผ่านไปมาในหมู่บ้านนั้นตอนกลางคืน มักจะได้ยินเสียงร้องไห้โหยหวน บางครั้งก็เห็นเป็นผู้หญิงใส่ชุดขาว ปล่อยผมยาวสยาย ยืนอยู่ใต้ต้นไม้ริมข้างทางครับ ชาวบ้านต่างหวาดกลัวกัน สมัยนั้นนะครับ จะไม่มีใครกล้าออกจากบ้านตอนกลางคืนเลย เด็กๆก็ถูกห้ามไม่ให้ออกไปเล่นนอกบ้าน หลังจากพระอาทิตย์ตกดินแล้ว เหตุการณ์ที่จะเล่าต่อไปนี้ มีอยู่วันหนึ่ง ทูลเขาเป็นคนในหมู่บ้านนั้นมาก่อน แต่เขาต้องย้ายไปอยู่กับพ่อแม่ที่ต่างจังหวัดแถบภาคเหนือ ตั้งแต่ทูลยังเด็กครับ ในหมู่บ้านนั้น ทูลก็ยังมีพี่ป้าน้าอาที่เป็นญาติพี่น้องกันอยู่ ทูลเขาต้องการกลับมาเยี่ยมและมาเที่ยวหาพวกญาติๆเหล่านั้น วันนั้นเขาเดินทางมาด้วยรถโดยสารประจำทาง วันนั้นเขาเดินทางมาด้วยรถโดยสารประจำทาง มาทางภาคเหนือครับ สมัยนั้นการเดินทางจะลำบากมาก เพราะรถไม่ค่อยมีเหมือนสมัยนี้ เขาจึงต้องต่อรถหลายต่อ และรถโดยสารที่จะไปถึงบ้านก็ไม่มีครับ เขาออกเดินทางจากบ้านที่อยู่แถบภาคเหนือ ตั้งแต่เช้า มาถึงตัวอำเภอที่หมู่บ้านนั้นตั้งอยู่ ราวๆทุ่มกว่า และตอนนั้นก็ไม่มีรถใครที่จะขับเข้าไปในหมู่บ้านเลย หลังจากที่ทูลลงจากรถแล้ว เมื่อไม่มีรถก็จะต้องเดินด้วยเท้าอีกราวๆ5 กิโล จะบอกว่าสมัยนั้นไม่มีโทรศัพท์สามารถติดต่อใครในหมู่บ้านให้ออกมารับเขาได้ ขณะที่เขาเดินอยู่นั้นบนถนนสองข้างทาง มืดสนิท เขาอาศัยไฟฉายที่ติดตัวมาส่องทางเดิน และเขาเดินไปได้สักครึ่งทาง เขากำลังจะเดินผ่านต้นไม้ใหญ่ ก็ได้ยินเสียงร้องไห้ดังมาจากข้างทาง เขาสะดุ้งสุดตัวยืนนิ่ง และหันไปมองตามแสงไฟฉายที่ส่องไป ปรากฏว่าเขาเห็นหญิงสาว ยืนอยู่ใต้ต้นไม้ ใส่ชุดขาว เสียงร้องไห้และสะอึกสะอื้นเบาๆ เขารู้สึกแปลกใจ แต่กลัวก็กลัว เขาจึงหยุดเดิน และถามหญิงสาวไปว่า คุณเป็นใคร ทำไมมายืนอยู่ตรงนี้ หญิงสาวเงยหน้าขึ้น และมองมาที่ทูล ทูลเห็นใบหน้าเธอซีดมาก ดวงตาแดงก่ำเหมือนผ่านการร้องไห้มานาน และรอยยิ้มดูน่าสงสาร เธอบอกทูลว่า ฉันขึ้นไปบนบ้านไม่ได้ เพราะว่าบันไดบ้านมันหัก ทูลจึงถามว่าบ้านเธออยู่ไหน เธอได้ชี้ไปตรงด้านหลังของต้นไม้ใหญ่ ทูลรู้สึกสงสารเธอยังไงบอกไม่ถูก ทูลจึงเดินไปที่บ้านของเธอ และตอนนั้นก็มืดมาก มีเพียงแสงตะเกียง ทูลได้ทำการซ่อมบันไดจนใช้ได้ เธอขอบคุณทูลอย่างมาก และได้ตักน้ำมาให้ทูลกิน สักพักทูลขอตัวกลับบ้าน แต่เธอได้ชวนทูลนอนที่บ้าน และได้บอกทูลว่าพรุ่งนี้ค่อยไป เพราะมันดึกแล้ว ตอนนั้นทูลรู้สึกเหนื่อย และดูว่าจะปลอดภัยถ้าได้พักผ่อน เขาจึงตกลงตามที่เธอชวน หลังจากนั้นเธอได้อาบน้ำและแต่งตัวดูสวยมากครับ เธอยกกับข้าวใส่ถาดมาให้ทูลกิน ทูลจึงเตรียมลงมือกิน และได้ชวนเธอกินด้วย แต่เธอบอกว่าเธอยังไม่หิว และเธอยังบอกอีกว่าชอบกินตอนดึกๆ ณ เวลานั้นช่างเร็วเหลือเกินครับ ทูลเริ่มรู้สึกประทับใจเธอ และหลงใหลในความงาม ความอ่อนโยนของเธอ จนไม่อยากจะไปหาญาติพี่น้องตามที่ตั้งใจไว้ ทูลจึงเอ่ยปากขอเธออยู่ต่อสักพัก เธอยินดีที่จะให้ทูลอยู่ต่อครับ ผ่านไปได้เดือนกว่าๆ ทูลลืมคิดที่จะไปบ้านญาติ ทั้งสองเพลินอยู่กับการใช้ชีวิตร่วมกันเหมือนสามีภรรยา เธอได้ดูแลทูลดีมาก ทำอาหารให้กิน ซักผ้า ทำความสะอาดบ้านทุกอย่าง ทูลรู้สึกมีความสุขมาก เขาไม่เคยมีความรู้สึกอย่างนี้มาก่อนเลย แต่แล้ว มีอยู่วันหนึ่ง วันชัยกับเพื่อน เป็นคนในหมู่บ้านที่ทูลจะไปหาญาติ ได้มาตกปลาแถวบ้านที่ทูลอยู่กับหญิงสาว ซึ่งมารู้ภายหลังว่าวันชัยเป็นญาติกับทูล เพราะทูลจากหมู่บ้านไปตั้งแต่เด็ก วันชัยเห็นทูลกำลังเดินลงมาจากบ้านหลังนั้น วันชัยจึงเดินเข้าไปถามว่า คุณมาจากที่ไหนครับ จะมาพักบ้านหลังนี้หรือ และพักกับใครครับ ทูลบอกว่าเขาเดินทางมาจากภาคเหนือ และจะไปหาญาติ หมู่บ้านที่อยู่ข้างหน้า และพอดีเจอหญิงสาวชวนพักที่บ้านหลังนี้ก่อน วันชัยบอกว่าบ้านหลังนี้เป็นบ้านของสาวแม่ม่ายนะ แต่ตอนนี้ร้างไม่มีคนอยู่แล้ว ทูลไม่ได้สงสัยติดใจอะไร แต่วันชัยรู้สึกกลัวแทน เพราะบ้านหลังนี้ใครๆก็รู้ว่าเป็นบ้านของแม่ม่ายที่ตรอมใจตาย วันชัยจึงบอกย้ำกับทูลว่า รู้หรือเปล่า เจ้าของบ้านหลังนี้เธอตายไปแล้ว ผู้หญิงที่คุณอยู่ด้วยนั้น เป็นผีแม่ม่าย ทูลตกใจมาก เขาไม่เชื่อ แต่เพื่อนที่มากับวันชัยยืนยันว่าจริง วันชัยยังบอกอีกว่า บางครั้งมีคนเห็นเธอเดินทะลุฝาบ้าน และมีเสียงร้องโหยหวนในยามค่ำคืน ทูลเริ่มย้อนคิดและทบทวน และสังเกตสิ่งต่างๆ ตอนที่อยู่กับเธอ เขาเริ่มรู้สึกว่ามีอะไรแปลกๆ ที่ปกติคนธรรมดาจะไม่ทำ เช่น เขาไม่เคยเห็นเธอกินข้าวเลย และเวลานอนเธอก็ไม่เคยหลับ และบางครั้งตอนทูลหลับ ตื่นขึ้นมาก็ไม่เจอเธอแล้ว ตอนนั้นทูลเริ่มรู้สึกกลัวเธอมาก แต่อีกใจก็รักเธอมากกว่าที่จะทิ้งเธอไป ทูลจึงบอกวันชัยว่า และผมจะทำยังไงดี ตอนนั้นเขาสับสนมากครับ วันชัยบอกว่าจะต้องไปหาพระ เพื่อที่จะทำพิธีส่งวิญญาณผีแม่ม่ายไป เพราะตอนนี้วิญญาณนั้นก็คงผูกพันอยู่กับทูลนั่นแหละ ทูลลังเล แต่สุดท้ายก็ตัดสินใจที่จะทำตามคำแนะนำของวันชัย ผีแม่ม่ายได้ยินว่าทูลจะส่งวิญญาณเธอไป เธอเสียใจมาก เธอได้บอกกับทูลว่า คุณไม่รักฉันแล้วหรือ ทูลตอบกลับไปว่า ผมรักคุณนะ แต่คุณไม่ใช่คน ทูลตอบแบบเศร้าๆ ขณะนั้นผีแม่ม่ายก็ร้องไห้ และพูดพร่ำเพ้อว่าฉันเหงา ฉันไม่อยากอยู่คนเดียว ทูลมองหน้าเธอแล้วรู้สึกสงสารเธอมาก แต่เขาก็รู้ว่าเขาไม่สามารถที่จะอยู่กับเธอได้ ทูลตัดสินใจเดินหนีทำให้ผีแม่ม่ายโกรธมากตอนนั้น เธอพยายามจับตัวทูลให้ได้ แต่ทูลก็วิ่งหนีได้ทัน ในที่สุดทูลได้วิ่งมาหาวันชัยกับเพื่อน และทั้งสามได้พากันเดินออกจากบ้านหลังนั้นทันที เขาเดินกลับมาถึงหมู่บ้าน วันชัยจึงเล่าเรื่องที่เกิดขึ้นให้ชาวบ้านฟัง ตั้งแต่นั้นมาทำให้ชาวบ้านยิ่งหวาดกลัวผีแม่ม่ายมากขึ้นอีก และไม่มีใครกล้าออกจากบ้านในตอนกลางคืนพักใหญ่เลยครับ ว่ากันว่าวิญญาณของผีแม่ม่ายยังคงวนเวียนอยู่ในหมู่บ้านนั้น รอคอยที่จะแก้แค้นทูลที่ทำให้เธอต้องอับอาย และตอนนี้ทูลก็ได้รอดพ้นจากเงื้อมมือของผีแม่ม่ายมาได้ เขารู้สึกขวัญผวา และเขาได้เล่าเหตุการณ์ที่อยู่กับผีแม่ม่ายเป็นเดือน ทูลยืนยันว่าเธอไม่ฆ่าผมแน่ เพราะเธอรักผม เธอบอกทูลว่าเธอเหงา เธอต้องการให้ทูลอยู่เป็นเพื่อน ทำให้ชาวบ้านพากันอึ้ง ไม่คิดว่าผีแม่ม่ายจะทำแบบนี้ บางคนฟังรู้สึกกลัวมากยิ่งขึ้น บางคนถึงกับหวาดผวา ทำให้ผีแม่ม่ายลือสะพัดไปทั่วหมู่บ้าน ในหมู่บ้านต่างพากันหวาดกลัว และสุดท้ายคนในหมู่บ้าน และญาติของทูล ได้มาขอร้องให้ทูลออกจากหมู่บ้านซะ เพราะว่ากลัวผีแม่ม่ายจะตามมาหาทูลที่บ้าน ทูลเข้าใจดีถึงความรู้สึกของคนในหมู่บ้านนั้น ทูลรับปากกับคนในหมู่บ้านว่าจะกลับในวันพรุ่งนี้ เช้าวันรุ่งขึ้นคนในหมู่บ้าน รีบพาทูลมาส่งขึ้นรถโดยสาร ออกจากหมู่บ้านนั้น และหลังจากนั้นทำให้ทูลไม่สามารถที่จะเข้าไปในหมู่บ้านนี้ได้อีกเลย เพื่อนๆครับ เรื่องนี้เกิดมา 20 กว่าปีแล้วครับ คุณดำมีเรื่องเล่าให้เราฟังว่า เขาทำงานที่บริษัทแห่งหนึ่งในจังหวัดอยุธยาครับ คุณดำเขาเลิกงานแล้วกลับบ้านดึกทุกวัน มีอยู่วันหนึ่ง คุณดำก็ขับรถกลับบ้านในเวลาดึก เพราะว่าเขาไปงานเลี้ยงมา เขาได้ขับผ่านสะพานลอยทางกลับบ้าน ซึ่งสะพานนี้เขาขับผ่านทุกวันครับ แต่คืนนั้นคุณดำเขากลับเห็นบางสิ่งแปลกๆ ที่อยู่บนสะพานลอย และดูลักษณะน่ากลัวครับ เขาจึงเงยหน้าขึ้นไปดู เขาเห็นบางอย่างห้อยขาลงมาจากสะพานลอย ครั้งแรกเขานึกว่าเป็นคน คุณดำพยายามตั้งสติแล้วก็หยุดรถตรงสะพานลอย และมองขึ้นไปอีกครั้งครับ ปรากฏว่าภาพที่เห็นชัดมาก มันเป็นร่างของผีที่ห้อยขาลงมาอย่างน่าขนลุก ดูแล้วน่ากลัวน่าขนลุกมากครับ ด้วยความตกใจประกอบกับความเมา เขาจึงรู้สึกโมโห ดำจึงตะโกนด่าขึ้นไปด้วยคำหยาบคายครับ เขาคิดว่าถ้าด่าผีแล้วจะทำให้ผีกลัวแล้วก็หนีไป ปรากฏว่าผีหายไปจริงๆครับ ดำรู้สึกขำกับเหตุการณ์ แต่ก็ปนไปด้วยความกลัว ตอนนั้นดำรู้สึกมั่นใจมาก ว่าการด่าผีจะเป็นการกำจัดผีได้อย่างหนึ่ง เขาจึงตะโกนท้าทายไปอีกว่า ถ้าแน่จริงให้มาใหม่ ตะโกนเสร็จ คุณดำเตรียมขับรถออกไป แต่แล้วครับเขาหันกลับมามองอีกครั้ง น่ากลัวยิ่งกว่าเดิม เพราะว่าตอนแรก มีผีห้อยขาอยู่ตัวเดียว แต่กลับกลายเป็นว่า ตอนนี้มีผีห้อยขาอยู่เต็มสะพานลอย บางตัวก็ห้อยขาครับ บางตัวก็ห้อยหัวลงมา และบางตัวก็มองมาที่ดำทำให้ดำรู้สึกเสียววาบขนลุก และใจสั่น เขาคิดอะไรไม่ออกครับ เขามองไปที่ผีพวกนั้นก็ยังห้อยขาเต็มไปหมด ตอนนั้นบรรยากาศเต็มไปด้วยความกดดันและความหวาดกลัว ดำรู้สึกเหมือนมีพลังลึกลับอยู่รอบๆตัวเขา ในที่สุดคุณดำจึงตัดสินใจหยิบปืนขึ้นมา และยิงไปที่สะพานลอย หวังว่าจะให้ผีพวกนั้นกลัวและหายไปครับ เพราะอย่างน้อยอาจจะโดนตัวใดตัวหนึ่ง แต่เมื่อเสียงปืนเงียบลง กลับไม่เป็นผลอะไรเลยครับ ผียังคงห้อยขาอยู่เหมือนเดิม เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น ด้วยความตกใจกลัว จากที่ไม่มีผลใดๆเกิดขึ้น คุณดำจึงรีบขับรถหนีออกจากที่นั่นอย่างเร็วครับ ขณะที่เขากำลังขับรถด้วยความรีบเร่ง จู่ๆรถก็เสียหลัก บังคับไม่อยู่ รถหมุนออกนอกถนน แล้วไปชนกับหลักกิโลอย่างแรงครับ เสียงดังสนั่น รถเสียหลักและหมุนหลายรอบก่อนที่จะหยุดนิ่ง คุณดำได้รับบาดเจ็บและรถก็พังยับเยินครับ เขาค่อยๆคลานออกมาจากรถ หลังจากที่รถหยุดนิ่งแล้ว คุณดำมองไปที่สะพานลอยอีกครั้ง เห็นเงาผีเหล่านั้นยังคงอยู่เหมือนเดิม เขารู้สึกกลัวอย่างมาก แต่ไม่สามารถจะหนีไปไหนได้ด้วยการบาดเจ็บ เงาผีเหล่านั้นยังคงเหมือนกับว่าพวกมันกำลังเฝ้าดูคุณดำที่ประสบอุบัติเหตุอยู่ หลังจากนั้นสักพักใหญ่ รถกู้ชีพก็มาถึงครับ รีบหามคุณดำขึ้นรถอย่างรวดเร็ว เพื่อจะพาไปโรงพยาบาล ขณะที่รถกำลังวิ่งอยู่นั้น เจ้าหน้าที่ก็จะเฝ้าดูอาการของเขาในรถกู้ชีพอยู่ตลอด คุณดำยังช็อกอยู่กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ร่างเขานอนอยู่บนเตียงฉุกเฉินในรถกู้ชีพ เขารู้สึกไม่สบายใจและปนด้วยความกลัว ประกอบกับความเย็นของแอร์รถยนต์ภายในรถกู้ชีพ เขาลืมตาแล้วค่อยๆหันไปมองรอบๆรถ เพราะว่านอกจากเจ้าหน้าที่ที่กำลังดูแลเขาอยู่ สิ่งที่เขาเห็นทำให้เขาต้องชะงัก ภายในรถกู้ชีพนั้นยังมีผีหลายตัวนั่งอยู่เต็มรถ บางตัวจ้องมองที่คุณดำด้วยความโกรธแค้น เขารู้สึกพวกมันกำลังจะตามเขาอยู่ ไม่ว่าจะไปที่ไหน คุณดำเริ่มรู้สึกทนไม่ไหว แต่ก็ไม่สามารถขยับตัวได้เพราะบาดเจ็บ ขณะนั้นเสียงหวอของรถกู้ชีพก็ดังตลอด แต่บรรยากาศกลับน่าขนลุก ความกลัวเริ่มทวีมากขึ้น เพราะว่าคุณดำรู้สึกไม่มีทางหนีพ้นจากเงาของผีที่ติดตามเข้ามาตลอด คุณดำพยายามตะโกนขอความช่วยเหลือจากพนักงานกู้ชีพอยู่ตลอด แต่แปลกใจไม่มีพนักงานคนไหนได้ยินเสียงของเขาเลย คุณดำพยายามตะโกนออกมาอย่างสุดกำลัง ดำรู้สึกเหมือนตัวเองอยู่ในความฝันร้าย แต่ขณะนั้นมันเป็นเรื่องจริง คุณดำเขาคิดว่าเขาอยากฝันร้ายมากกว่า แต่ที่เขาเจอนั้นมันเป็นเรื่องจริง เขามองไปที่พนักงานกู้ชีพที่กำลังทำงานอยู่นั้น ไม่มีใครแสดงท่าทีรู้ว่าเขาตะโกนอยู่ พวกเขาก็ยังคงพูดคุยกันตามปกติ ดำพยายามตะโกนอีกครั้ง เขารู้สึกร่างกายของเขาเริ่มหมดแรงลงแล้ว ดวงตาของเขามองเห็นภาพผีเหล่านั้น เขาไม่กล้าที่จะลืมตาขึ้น เพราะว่าไม่อยากจะเห็นภาพผีเหล่านั้นที่อยู่เต็มไปหมด เขาลืมตาอีกทีปรากฏว่าเขาอยู่ในห้องฉุกเฉินของโรงพยาบาลแล้ว เขาลืมตามองไปรอบๆ ปรากฏไม่เห็นผีหรือสิ่งที่น่ากลัวรอบๆตัว เขารู้สึกโล่งอก หลังจากนั้นในใจเขาสวดมนต์อยู่ตลอดเวลา ให้ปกปักรักษาตัวเขา และในเวลาต่อมาดำก็ไม่รู้สึกตัวอีกเลย มารู้สึกตัวอีกครั้งในวันรุ่งขึ้น มีสายน้ำเกลือและสายอื่นๆ เต็มร่างกายไปหมด